สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้เจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอยมัดรวมนะคะ วันที่ 21 ตุลาคม 2568 ทุกคนค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลังและจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ค่ะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้นี้เป็นการเจาะเด่นนะคะทุกท่าน วิ่งลูดเนาะค่ะส่วนคู่ที่ใจหาให้เป็นการหาความน่าจะเป็นนะคะทุกคนระหว่างตัวเด่นสถิติงวดล่าสุดนะคะทุกท่าน ก็แล้วแต่ความชอบนะทุกคนชอบค่อยตามไม่ชอบให้ผ่านนะคะทุกท่าน ก่อนอื่นนะคะ เราไปดูวันที่ 20 กันก่อนดีกว่าว่า แนวทางเข้าไหมแนวทางหลุดไหมนะคะสำหรับวันที่ 20 นะคะทุกท่าน เจให้เด่น 5 และ 7 เนาะทุกคนเอามาจากฮานอยมัดรวมที่ใจทำนอยแยกแล้วทุกคนฮานอยเช้ามา 14633 หลุดนอย HD SD มา 11775 มาคู่ตัวเด่นเลย 7557 7 มา 2 เด้งบนล่างนอยอาเซียนมา 48492 หลุดนอยสตาร์มา 45488 เข้าเด่น 5 เข้าคู่ 54 นอยทีวีมา 28797 7 เด้งทุกคนนอยทีวีเข้าคู่ 9779 วันนี้รู้สึกว่า 7997 จะไหลไปถึงนอยฮานอยเลยนะคะทุกคนนอยท้องถิ่นมา 15479 7997 เด้งอีกครั้งคู่ 5 5445 เด้งอีกนะคะทุกคนแล้วก็ไปเด้งนอยอะไรอีกนะคะ ไปเด้งนอยเฉพาะกิจอีกทุกคน 5445 ไปเด้งนอยกาชาดอีก 5665 นะคะ เด้งอีกครั้งทุกคนนอยพิเศษ 7997 นะคะทุกคนมือเด้งก็เด้งพี่น้อง มือเขาปลากับบ่เขาจักขู่ก็มี <laughs> พี่น้องเอ้ยนั่นแหละทุกคนแนวทางนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะทุกคนทำใจได้ตามกันต่อไปทำใจไม่ได้เลื่อนผ่านแค่นั้นเองนะคะสำหรับวันที่ 21 ตัวเด่นที่ใจได้มาเจ๊ก็เอามาจากฮานอยรวมนั่นแหละทุกคนได้ 3 กับ 7 นะคะ คู่นะคะทุกคนก็จะอาจแตกต่างกันไปบ้าง บางคู่ก็มีในนั้น บางคู่ก็ไม่มีนะคะ มี 8 คู่มาทำฮานอยมัดรวมให้นะคะ มี 3663 นะคะ 3883 3113 3993นะคะ 7337 7667 7887 7557นะคะทุกคน แล้วจะมักเด้อพี่น้องเด้อมักค่อยตามค่ะบ่มักบ่ชอบผ่านเด้อจ้า คู่ตัวเจาะนะคะทุกคน3773นะคะ คู่ที่ชอบเนาะทุกคนเจมัก7887ชอบไหมคะ ชอบค่อยตามนะคะทุกคน ไม่ชอบให้ FC เลื่อนผ่านนะ แนวทางมีเข้าไม่หลุดนะคะ ค่ะทุกคนค่ะสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ มัดรวมวันที่ 21 ตุลาคม 2568 เจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้ สำหรับวันนี้ขอให้ FC โชคดีนะคะ สุขๆมันๆสุขผู้สุขคนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ